สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน เอายิง ตอนนี้พม่ากับกะเหรี่ยงกำลังกันอยู่ เออ ไปซื้อบ้านกรวดมีไหม ร้านปิดยาบ้านกรวดอ่ะ ลองโทรดูที่ไอ้ธงเดี๋ยวมาให้มันซื้อมาเลย
ยกยกยกปานปาน
เฮ็ด โทรเชไอ้ธงดูที่ให้มันเข้าไปดูหน่อยสิ
ไม่เทคนี่มันกินยัง
ดะคอสูตรเนี่ย
ที่ก็ใน
จัดใบแท็กใหม่ครับพอดีว่า น็อตมันหลวม ใบแท็กก็บางนี่เปลี่ยนใหม่เลยครับ
เอาเลย ดู
อันนี้หมดไป สิบเจ็ดแผ่นนะครับเปลี่ยนออก ใบไม่ค่อยสวย อันนี้ก็ทำการเช็คนะครับพอดีว่างานเรา หยุดพักหนึ่งวันครับ ว่างก็ไอ้คันไหนที่มัน ชำรุด เราก็เก็บซ่อมตาม นี่ อัดอัดอัดหมดเลยอ่ะเรื่อยๆเลย อัดใหม่เลย เหียบมาเอ้ย เหียยิงทุกตัวเลย อ๋อ ตรงนี้ก็จอดกันอยู่ครับนี่ทางหลังร้านนะครับ ใช้ปั๊มลมครับยิง นี่ หมดลมบ่ หมุนตามครับหมุนตามตัวนี้ เป็นไรกอง ดึงให้มันสูงกว่าสัก พื้นหน่อยเวลาใส่หนักไปมันจะลากดินอีก ใบแท็กมันไม่ ไม่ดีมันก็ดูไม่สวยนะครับรถ แต่ถ้าใบแท็กดู แน่นดี หนาดีก็รถมันก็ดูสวยนะครับนี่ เหมือนรถหกล้อนะครับ ล้างล้อให้สะอาดอะไรให้สะอาดมันก็ดูดี อืมมันสำคัญเหมือนกันนะครับตรงล้อนี่ พี ซี ร้อยสามสิบครับรุ่นนี้ แต่ก่อนเราใช้เป็นโกเบนะครับ นี่ก็ ผันมาใช้ โคมาสุ แบบว่า ไม่ได้ตั้งใจนะครับจะเล่าประวัติไอ้คันนี้นะครับ แต่ก่อนเราเล่นโกเบสองร้อยนะครับรุ่นแปด นะครับเอามาจากอาร์ตบ้านไร่ ทีนี้ว่า ปัญหามันมีอยู่ว่าการขนย้ายนะครับ การขนย้ายแล้วก็ มันไม่ตรงกับหน้างานของเรานะครับ เอาสองร้อยมาตักดินตอนนั้นนั้นเรายังไม่มีรถดำเยอะขนาดนี้นะครับ รถดำเรามีแค่สองคัน แต่ทุกวันนี้เรามีรถดำของตัวเองอยู่ประมาณห้าหกคันแล้วก็ นี่ ส่วนรถร่วมเราก็ นี่ใครมาก็มาใครไม่มาเราก็ไม่ได้โทรตามนะครับเพราะว่า งานนี้ก็ถือว่าหายากนะครับ ใช้เป็นสองร้อยรุ่นแปด มาไม่ถูก กับหน้างาน กับการขุดดินขาย การขุดดินขายถ้าใช้สองร้อยนี่ การสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะเยอะ เยอะกว่าพวกรุ่นร้อยสามสิบหรือว่ารุ่นร้อยนะครับ นี่ก็เลย การขนย้ายนี่สำคัญที่สุดเลยครับการขนย้าย ย้ายแต่ละทีก็ต้องรอให้ค่ำมืดก่อนการย้ายค่ำค่ำมืดมืดก็เสี่ยงอันตรายอีก นี่ก็เลย เอาไปสับเปลี่ยนครับขอสับเปลี่ยนเลย เราซื้อล้านห้านะครับตอนนั้นเราซื้อล้านห้าห้า โกเบสองร้อยรุ่นแปด นี่เราไปเปลี่ยนมาคือเอาตัวละร้อย พี ซี ร้อยสามสิบ ตอนแรกจะไปดูแคท อะไร สามหนึ่งสอง แต่ว่า ตอนดูในรูปในเฟซนี่สวยแต่ว่าไปดูจริงแล้วดูไม่ได้ดูไม่สวย นะครับ ก็เลย เสียอาร์ตเขาแนะนำไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็สภาพ ตอนยังไม่ทำสีก็ดูไม่ได้เหมือนกันครับแต่ว่าผมเลย มันไม่มีตัวเลือกนะครับไม่มีตัวเลือก ก็จำเป็นจำใจที่จะต้องเอาเอามานะครับคันนี้เอามาแบบไม่ตั้งใจ แต่ก็ นี่เอามาก็มาลุยงานกันครับก็หลายปีแล้วครับ สองสามสามปีกว่า สามสี่ปีนี่แหละคันนี้ อืม สภาพเครื่องก็ยังไม่ได้แตะต้องนะครับ การทำงานก็ มีไปทำ กระบอกกระบอกรั่วตัวหนึ่ง นอกนั้นก็เปลี่ยนใบแท็กนะครับ เปลี่ยนใบแท็กแล้วก็มีการ เปลี่ยนสายเป็นเรื่องปกติครับสาย เพราะว่าสภาพมันเก่ามาจาก เออแล้ว มันถึงระยะเวลาที่เราจะต้องเก็บตามนะครับก็มีเปลี่ยนสายแต่ส่วนเครื่องนี่ ไม่ได้แตะต้องนะครับ พี ซี ร้อยสามสิบครับถือว่าตอบโจทย์นะครับการขนย้ายดี บูมอาร์มยาวพิเศษยาวนะครับนี่ขุดสระขุดไรก็ สบาย นะครับ นี่แต่ว่าเสียคริสร้องอยากจะเอาร้อยสี่ร้อยสี่โกเบ ผมว่ามันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าหน้างานทุกวันนี้ก็ การแข่งขันกันเยอะนะครับ นี่ นี่เครื่องจักรเราก็ ใช้แบบว่าไม่มีงวดดีกว่านะพี่น้อง ถ้ารถมีงวดมาถ้ามาเล่นในช่วงนี้ก็ถือว่าการแข่งขันนี่มันเยอะ มันก็จะเหนื่อยนะครับก็จะเหนื่อย แต่ถามว่าเราเอาได้ไหมเราเอาได้นะครับแต่ว่าเรา คำนวณนะครับคำนวณไปแล้ว นี่ไม่ตอบโจทย์เลย เล่นแค่นี้ก่อนครับ นี่ แค่นี้ก็ถือว่า พร้อมสับแล้วครับนี่รถดำนี่ออกเลขนะครับนี่ตัวนี้ หนึ่งหก ออกงวดนี้เลยครับนี่ได้ป้ายมานี่ได้เลขเลยครับนี่ อืมเดี๋ยว นี่รถเสียคริสเขา เครื่องจักรเรามีพร้อมนะครับนี่ลูกรังเรามีสต็อกทรายเรามีสต็อก นี่ พูดถึงงานนะครับ งานเราหมด งานนี้เราก็จะมีงานอื่นสำรองให้ นะครับ ส่วนลูกน้องก็ใครที่ออกมา เราก็มีงานให้ทำนะครับ เราพยายามจัดสรรงานให้นะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่ว่าทุกคนก็ต่างมีค่าใช้จ่าย นะครับถ้าไม่ทำตรงนี้แล้วก็ ไม่มีอะไรที่จะทำกันผมสำรองงานเอาไว้ให้ นะครับ แต่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำนี่ก็เรื่องของเขาแล้วกันใครอยากได้ เงินนะครับ ก็ทำใครไม่อยากได้เงินก็กลับบ้านนอนนะครับ คือเราบังคับไม่ได้แต่ผมจัดสรรงานให้นะครับแต่ถ้าไม่รับไม่ทำแล้วก็ นี่ผมก็จะไม่ไม่จัดสรรงานให้นะครับผมคือผมปัดออกเลย คนไหนที่ ไม่เลือกงานนะครับไม่เลือกงาน เราก็ จะ ใช้คนนั้นแหละแต่ถือว่า คนไหนใช้ง่ายใช้ได้เราก็ใช้ไป คนไหนเขา ใช้เขาไม่ได้เราก็อย่าไปใช้ใช่ไหม นี่ นี่นะครับนี่กำลังยิงน็อตแท็กกันอยู่ เอาคลิปนี้ก็พาดูนะครับอาณาจักรของทีมงานเรานะครับ ดัมซิ่งดินระเบิดครับ เอาสวัสดีครับ